กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นวันนี้เนี่ย สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คนคุณจำแนกเป็นในเรือนจำเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด คน อยู่ด้านนอกอย่างพวกเราเราเนี่ยนะ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ก็ยังอู้หูเหมือนเดิมอ่ะแม่งไม่ลดเลย จริงๆนะ คือเราได้แต่คิดกันว่ามันต้องลด มันต้องลด มันไม่ลดสักทีอ่ะ มันมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยแล้วออกไปเนี่ยก็ระแวงระแวงตลอดอยู่ไม่สุขนะครับ ส่วนใครที่ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังต้องปฏิบัติตามกฎเขาอยู่นะว่าสวมแมสเดินห่างล้างมือเหมือนเดิม คือการที่คุณรับวัคซีนไปแล้วมันไม่หมายความว่าคุณจะไม่ติดเชื้อ คุณมีโอกาสติดเชื้อ แต่มันอาจจะไม่รุนแรง ลดการตายได้พูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยมันมีข่าวเรื่องกระแสดังคือลุงพลคุณแห่งบ้านกกอกเดอะซีรีส์เพราะฉะนั้นจะจบลงไหมจะจบภายในวันนี้ไหมเพราะว่าข่าวลุงพลเนี่ยกบข่าวการเมืองงบประมาณไปหมดเลยนะคุณนะเพราะฉะนั้นเราสนใจข่าวลุงพลเสร็จเรากลับมาดูเรื่องงบประมาณต่อดีกว่านะเพราะอยากให้ประชาชนจับตามองตรงนี้ว่าจะผ่านไหมผ่านแล้วประชาชนได้อะไรบ้าง ตรงนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ เราก็ต้องเว้นระยะห่างล้างมือสวมแมสเหมือนเดิม ปฏิบัติตามนี้แล้วคุณก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งผมย้ำนะว่าในระดับหนึ่งเพราะจริงๆเรามองไม่เห็นเชื้อหรอกมันมายังไงแต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพัมพัมพามพะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว